กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเรื่อยเปื่อยนะครับนะ อ่าวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นนะครับซึ่งผมก็จะ มารีวิวนะครับการ์ดการ์ดใบหนึ่งนะครับซึ่งมีคุณสมบัติที่เรียกได้ว่าดีเยี่ยมไปเลยล่านะครับอ่า ซึ่งการ์ดใบนี้ก็คือ การ์ด Zombie Slaughter นะครับนะ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับซึ่งเป็นการ์ดที่ยังไม่ได้มาใน patch นี้นะครับแต่ว่า มันหลุดออกมาจาก โออัลบั้มการ์ดนะครับนะ นะครับซึ่งคุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะครับการ์ดคุณสมบัติของการ์ดใบนี้ก็คือ จะได้รับ เอช พี คืนมา ห้าสิบ นะครับเมื่อกำจัด monster ได้ นะครับแล้วก็จะแสดงผลสถานะการโจมตีแบบ melee เท่านั้นนะครับก็คือ แบบประชิดตัวนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดเอาไปใช้กับพวกสายธนูนะครับหรือการโจมตีที่เป็นการโจมตีระยะไกลเนี่ยจะไม่ได้ผลนะครับอย่าง ถ้าเกิดเป็น กิม skill กิมอของแอดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผลนะครับแต่ถ้าเป็น skill กิมที่ต่ำกว่าเลเวลสามอันนี้น่าจะได้นะครับนะเพราะว่ายังเป็นโจมตีประชิดถ้าเกินเลเวลสามน่าจะไม่ใช่ละนะครับ อ่ะนะครับซึ่งคุณสมบัติหลักๆนะครับที่อยากให้โฟกัสในจุดจุดนี้ก็คือได้รับ เอช พี ห้าสิบ นะครับเมื่อกำจัด monster ได้ แบบเป็นการโจมตีประชิดนะครับแล้วก็เพิ่มความรุนแรงทางกายภาพ และก็เวทมนต์กับ monster ประเภทกึ่งมนุษย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งน้อยมากเลยตรงนี้อาจจะไม่ต้องโฟกัสนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่ามันได้ผลดีเยี่ยมสักแค่ไหนนะครับนะ วันนี้เป้าหมายนะครับก็จะเป็น ผีปากกว้างนะครับหรือตัวเวทนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่นิยมในการฟาร์ม เขาเรียกว่าฟาร์มผ้าผีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะ work หรือไม่ work นะครับนะทุกครั้งที่ฆ่า monster ได้หนึ่งตัวจะได้ เอช พี คืนมา ห้าสิบ นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขยายหลอดเลือดให้ดูนะครับนะ ตอนนี้ผมมีเลือดอยู่ หนึ่งหมื่น กับอีก เก้าร้อย กว่าๆนะครับสังเกตว่าเลือดมันจะเด้งดึงเด้งดึงนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าผมใส่หมวกไลเวิร์ดนั่นเองนะครับนะ หมวกไลเวิร์ดก็คือผู้สวมใส่จะเสีย เอช พี สิบ ทุกๆห้าวินะครับนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นอาชีพ class Swordsman นะครับ การ เอช พี Regen จึงดีมากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มเพิ่มลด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 เพิ่มเพิ่มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปลดเลือดนะจะไปลดเลือดก่อนว่า มันจะอ่า work หรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวจะลดเลือดลงไปเยอะๆให้เห็นได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวมา buff ก้อน นะครับ แหล่งนี้คือแหล่งฟาร์มผ้าผีนะครับนะสำหรับคนที่จะมาฟาร์มนะ บอกได้เลยว่าเยี่ยมเลยล่ะ โอเค เดี๋ยวผมต้องลด เอช พี ก่อน แหล่งไหนมอนเยอะๆวะเนี่ย ต้องลากมอนกัน เดี๋ยวลากมอนเยอะๆก่อน ลดเลือดก้อน ลดเลือดก้อน เวรกรรม ลดสิเพี้ยน เออ อ่ะ เริ่มลดแล้วครับ นะ สังเกตได้ว่านะครับ เลือดที่ลด ผมจำเป็นต้องใส่ อ่า เสื้อแม่มดนะครับ เพื่อที่จะทำให้ไม่โดน skill ดูดเลือดของ อ่า ตัวอะไรนะเขาเรียก Evil Duke นะครับ Evil Duke นะ โอเคนะครับ เลือดลดแล้ว ทีนี้มาดูนะครับ ผมแทงนะ เห็นไหม เอช พี เด้ง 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 ทีละ ห้าสิบ เห็นไหมครับ นะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราใส่มังกร เอช พี เนี่ยนะครับ เราจะเสียส่วนการ์ดที่ใส่ในส่วนเสื้อไปนะครับนะ ซึ่งตรงนี้ผมใช้การ์ดแม่มดนะครับ ซึ่งมันป้องกันการดูดเลือดนะครับ นะ skill ดูดเลือดของ Evil Duke นะครับนะ แล้วก็ดูด เอช พี นะครับนะ ซึ่งตรงนี้ป้องกันได้ แล้วเรายังสามารถทำให้เลือดเด้งนะครับ โดยการฆ่า monster นะครับ หนึ่งตัวก็เลือดเด้ง ห้าสิบ นะครับนะเห็นไหม อ่า เรียกได้ว่าประหยัดโคตรๆเลยล่ะนะครับ นะ เผื่อแบบใช้ อ่า เผื่อเราจะไป map ที่แบบมันจำกัดเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เราไม่สามารถใส่เสื้อมังกร เอช พี ได้อย่างนะ อย่างสฟิงค์ชั้นสี่นะครับ ใครที่ไปแทงพาสนาหรืออนุบิสอย่างเงี้ยนะครับนะ มันจำเป็นที่ต้องใส่เสื้อ อ่า แม่มดนะครับ หรือแม้แต่คนที่ไปฟาร์มนะครับ สายฟาร์ม อ่า อะไรล่ะเขาเรียกไปฟาร์มที่แมกมาอย่างเงี้ยนะครับ ต้องใส่เสื้อพาสนานะครับ ซึ่งป้องกันพวกการโจมตีประเภทไฟนะครับ สังเกตไหมนะครับ เลือดผมเพิ่มปุดๆเลยล่ะนะครับ นะ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆครับ นะ การ์ดใบนี้นะครับ ต้องขอบคุณคุณเป็ดนะครับนะ ซึ่งเอามาให้ผมได้ทดสอบนะครับนะ ทดสอบนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับเนี่ยนะ สังเกตว่าเลือดเลือดลดก็เพิ่มได้นะครับ เนี่ยนะ แบบโคตรประหยัดเลยครับนะ ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อมังกร เอช พี อีกแล้วล่ะนะครับ ส่วนราคาในท้องตลาดการ์ดใบนี้อาจจะแพงสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากประสิทธิภาพที่ได้รับนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ เลือดพุ่งปื๊ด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 ขนาดนี้ บอกได้เลยว่าสุกติ่งกระดิ่งแมวนะครับ <laughs> นะ สายฟาร์มนี่ บอกได้เลยว่าเพลินเกินห้ามใจนะครับ โดยเฉพาะ แหล่งที่แบบเราจำเป็นว่าต้องใส่พวกการ์ดประเภทเสื้อนะครับ ซึ่งมันป้องกันการโจมตี นะ การโจมตีที่ต้องใช้ธาตุนะครับ นะอย่างสปริง สปริงสี่ห้าแมกมานะครับนะ อย่างเงี้ยนะครับจำเป็นต้องใช้นะครับนะพอเราเลือดเราลด เรียกว่าค่าหนึ่งตัวเพิ่มห้าสิบมันก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมลดเลือดอีกรอบดูก่อน หาแหล่งลดเลือดก่อน ลากหมอนมาลดเลือดตัวเองก่อน เดี๋ยวผมใส่หมวกปิโก้แล้วกันจะได้วิ่งเร็ว นะเลือดลดเลือดลด อ่ะโอเคนะครับเห็นไหมเลือดผมลดอยู่นะครับ ผมแทงครับนะ ผมจะไม่กดปลาเลยนะครับไม่กดปลาเลย อ่า เลือดอยู่ สามพัน นะครับ เห็นนะ เลือดเด้งขึ้นมาครับเลือดเด้งขึ้นมา เรียกได้ว่าสายฟาร์มนี่ยิ้มหวานเลยล่ะ นะ การ์ดใบนี้นะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่ามันยังไม่มาใน patch นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับนะ หายากนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ เอ๊ะ หรือว่ามา <laughs> แต่ผมคิดว่ายังไม่ น่าจะมาใน patch Nameless หรือเปล่านะครับ นะหรือใครมีข้อมูลก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับนะ อาจะได้รู้นะครับนะเผื่อผมพลาดตัวไหนไปนะครับอย่าง อย่างคลิปที่แล้วนะครับอย่างคลิปที่แล้ว พูดถึง critical นะครับ critical ของ อ่า ปกติแล้วเราจะมี monster มันจะมี critical shield อย่างเงี้ยนะครับนะผมก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณคำลนนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่แบบ มาคอมเมนต์แนะนำนะครับว่าส่วนไหนมัน พลาดไปนะครับที่ไม่ได้อธิบายนะครับ นะ วันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ ที่มีประโยชน์นะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่คอมเมนต์ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับหรืออยากจะให้รีวิวอะไรก็บอกได้นะครับบอกได้ นะ ตัวนี้คือการ์ด Zombie Slaughter นะครับนะเพราะฉะนั้นต้อง บอกได้เลยว่าหายากนะครับการ์ดใบนี้แต่ราคายังไม่แรงเท่าไหร่นักนะครับก็พอที่จะ หามาใส่ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ ประหยัดนะครับสายฟาร์มฟาร์มแบบประหยัดนะครับ เรียกได้ว่าเยี่ยมไปเลยล่ะ นะเลือดเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย หกพัน นะครับเห็นไหม เลือดจะเด้งๆนะครับ นะ แต่พิเศษนิดนึงนะครับถ้าเป็นใส่พวกไลเวิร์ดมันจะช่วยในการ regen ขึ้นมาได้นะครับนะ เดี๋ยวผมไป เอา buff ก่อน นะ อ้าวว่าจะ ลืม ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวแล้ว โอเคนะครับ เลือดเหลือ เก้าพัน นะครับนะ เราดูกัน จะขึ้นทีละ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับได้ไม่เยอะแต่ว่าถ้าเราฆ่ามอนเรื่อยๆนะครับ ยิ่งอาชีพ ประเภทอย่าง Knight นะครับที่ฆ่ามอนเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะประหยัด ไปได้เยอะนะครับ นะ อ่าประหยัดไปได้เยอะเพราะว่าส่วนรองเท้าเนี่ยเราใส่เป็นการดูดเลือดแทนนะครับนะ เยี่ยมไปเลยล่ะหลังจากฆ่ามอนหนึ่งตัวได้ห้าสิบนะผมว่า ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเค นะ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าข้อดีของการ์ดใบนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ นะ นะครับการ์ดใบนี้คือการ์ด Zombie Slaughter นะครับนะ ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ นั่นก็คือ อ่า ได้รับ เอช พี เพิ่มห้าสิบนะครับได้รับ เอช พี เพิ่มห้าสิบ อ่าได้รับ เอช พี เพิ่มห้าสิบเมื่อกำจัด monster ได้นะครับจะแสดงผลเป็นการโจมตีแบบประชิดตัวเท่านั้นนะครับ เพิ่มความรุนแรงทางกายภาพและก็เวทมนต์สำหรับ monster ประเภทกึ่งมนุษย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราโฟกัสได้ตรง เอช พี ที่เพิ่มนะครับเรียกได้ว่าสายฟาร์มเนี่ยไม่ได้ปั๊มปลาเลยนะครับนะ คือตอนมาผมมีปลาอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบตัวนะครับตอนนี้เป็นสองร้อยห้าสิบสามตัวนะครับได้ได้ปลาเพิ่มมาอีกนะครับเรียกได้ว่า สายประหยัดต้องหันมาเลือกใช้นะครับนะอันนี้แนะนำจริงๆนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับนะส่วนใครมีข้อมูลนะครับ ออยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือมีแนวคิดอะไรดีๆนะครับก็สามารถนำเสนอได้นะครับนะลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปสั้นนะครับ Tip and Trick ออกมาเรื่อยๆอีกหลายตัวนะครับนะมีหลายไอเดียแล้วก็ เขาเรียกว่า สิ่งที่ต้องให้รีวิวอีกเยอะนะครับนะ โอเควันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Enjoy Indy นะครับแล้วก็กดติดตามแฟนเพจเอาไว้ด้วยนะครับนะ โอเควันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม